โอ้โหเคียวยานี่นายนี่ลงทุนเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วการลงทุนของฉันอาจจะทำให้คลิปออกมาดียังไงล่ะนี่แหละ
แต่ว่านายลงนายลงทุนแบบนี้นายไม่ปรึกษาฉันก่อนเหรอว่าจะมาทำคลิปกับเอ่อรีวิวหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านจากหมู่บ้านที่แบบคนน้อยๆให้คนเยอะๆแต่ว่ามันน่ากลัวขนาดนี้เลยเนี่ย
แหมฉันถึงฉันบอกนายไปนายก็ไม่ยอมมาเพราะฉะนั้นแล้วฉันใช้ยอดเงินเนี่ยแหละที่มันจะทำให้นายมาคอยดู
อ๋อเม็ดเงินใช่ไหมที่นายบอกจะได้ยอดวิวอ่ะ
ใช่แล้ว
เออมัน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 ก็ดีแหละแต่ว่าเชื่อว่ามันน่ากลัวไปนะเฟ้ยแล้วนายนัดกับเจ้าของบ้านไปยังเนี่ยเจ้าของหมู่บ้านเนี่ย
แน่นอน ไม่ได้นัดครับอันนี้มาแบบ ตัวตนเลย
ไม่นัดหรอโถ่เอ้ยทำไมไม่นัดก่อนล่ะ
อือ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ถ้านัดแล้วเขาไม่ให้มา
เฮ้ยนั่นหรือเปล่าเนี่ย
เออสวัสดีครับเออไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นใครกันเนี่ย
ใช่ปะ
อ๋อพอดีว่าผมจะมาขออนุญาตทำคลิปที่หมู่บ้านนี้ได้ไหมครับพอดีว่าผมมาจากช่อง YouTube อะครับ
เออ YouTube เออคืออะไรอ่ะ
โอ
บอกว่าไงดี้ว่าเพื่อนเขาไม่รู้จัก YouTube อะ
เอ่อแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตครับผม
อ่าแล้วแพลตฟอร์มกับอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะ
อ่าเอาเป็นว่ารู้จักทีวีไหมครับ
อ้าวรู้จักรู้จัก
คือผมมาจากรายการทีวีประมาณนั้นครับ
อ่าประมาณนั้น
อ๋อ ดาราดาราอ้าวนั่นก็ยินดีต้อนรับเลยครับไม่ว่าสับอ่าทำทำรายการอะไรกันนะ
เออ
อ่าทำรายการเกี่ยวกับรีวิวโปรโมทนู่นนี่นั่นประมาณนะครับแล้วก็ล่าท้าผีหน่อย
เออ ใช่ครับ ใช่แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นงั้นโอเคครับงั้นผมก็ยินดีครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องพักนะครับพอดีว่าบ้านยังว่างอยู่
ๆแล้วที่หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยเหรอครับหมายถึงว่าคนอื่นนะครับ
อ๋อก็มีครับแต่ว่าที่นี่เขาเข้านอนกันไว้ตั้งแต่สองทุ่มแล้วน่ะ
อ๋อสองทุ่มอ๋อนี่คือห้องพักที่จะให้ผมอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ย
อ๋อใช่แล้วครับ
โอ้ก็โอเคเลยนะครับโอ้ยงั้นก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้นัดล่วงหน้าก่อนจะมานะฮะ
ไม่เป็นไรครับไงก็ดูแลเนื้อต้องตัวด้วยแล้วกันนะครับที่นี่แมลงเยอะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
โอ้ยที่นี่ก็ดีนะเพื่อนเนาะเออก็ไม่ได้แย่อะไร
อุ้ยข้างบนมีสองเตียง
ฉันตกใจเลย ทำไมเตียงมันเยอะจังอ่ะบ้านหลังนึงเนี่ยโอ
ไม่รู้เหมือนกัน้
นี่ฉันเอานี่มาด้วยเกมกดเอ้าแบตหมด
อ่าฮะ ยอดเยี่ยมและที่นี่ไม่มีที่ชาร์จแซมมี่
ใช่ที่นี่
อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้
ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าด้วยเพื่อนแต่ว่าดีนะที่มันมีสัญญาณอยู่นิดน้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวมามา
โอ้โห
มานายกับฉันออกมาทำคลิปก่อนเร็วอ่ะฉันให้นายเป็นพิธีกรชื่อหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านรังผึ้งแตนอ่ะบอกชื่อละหมู่บ้านไป
โอเค <coughs> อ่ะรังผึ้งหมู่บ้านรังผึ้งแตนโอเค
หนึ่งสอง action
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านรังผึ้งแตนกันแล้วนี่เราเดินทางกันมาแปดชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่ซึ่งตอนนี้เรายังไม่พบผู้คนในเมืองเลยเท่ากับว่าที่นี่จะเป็นหมู่บ้านร้างก็ใครจะไปรู้นะครับทุกคน
อ่า อ๋อป่าเขานอนสองทุ่มเลยครับอ๋ออ๋อฉันห้ามพูดใช่ไหมคำนี้โอเคใหม่แอค cut cut action
โอเคตอนนี้เรายังไม่เจอผู้คนเลยนะครับคิดว่านี่ที่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านร้าง ใครที่
อ๋อ
ใครที่อยากจะลองมาพักที่แบบบรรยากาศแบบติด modern หน่อยๆ
อ่า
modern modern หน่อยๆไม่ไม่ modern นี่หว่า
ไม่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  modern นะเอาเอาเอาแบบอ่าเหมือนแบบบ้านบ้านสมัยก่อนนิดนึงอะ
เออ ใช่ก็สามารถมาพักที่หมู่บ้านรังผึ้งแตนได้เลยแล้วก็
อ่า ก็แต่ว่าแต่ว่าผมจะบอกก่อนนะครับว่าหลังจากคลิปนี้ลงแล้วคนในบ้านอาจจะเยอะขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นเพราะว่า
จริงครับผม
อ่าคนในบ้านเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับ
ใช่ครับแล้ว
โอเคนายเดี๋ยวนายยืนหน่อยฉันถ่ายรูปไว้โอเค
ได้ <coughs> ฉันแอคก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ Official
โอเคฉันได้รูปมาแล้วแค่นะดูไหมเดี๋ยวนี่คือรูปที่ฉันถ่ายเมื่อกี้เดี๋ยว
ไง ไหนดูดิหล่อไหม
เดี๋ยวนะฉันเห็นเหมือนมีใครอยู่ตรงซ้ายมุมบน
อะไร
ดูดิ
ไหนไหนวะ
นะดู ดูในรูปเห็นไหมซ้ายบนอ่ะเหมือนจะมีคนมีมีคนอยู่เห็นปะ
ไม้หรือเปล่านะเห็นเป็นไม้หรือเปล่า
ไม่ใช่นะคนนั้นน่ะตัวแต่เขามันมืดหน่อยฉันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะแต่อยู่ซ้ายบนน่ะเหมือนเขากำลังแอบดูนายอยู่เลยอ่ะ จากตรงนั้นน่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไหนไปดูไหม
ไม่ไม่เอาอ่ะเขาบอกอยู่ว่าที่นี่ก็ดูแลเนื้อต้องตัวแมลงก็เยอะนะจะไปจริงเออ
ไปไปดูก็ไม่เสีย
อาจจะเป็นคนคนในหมู่บ้านแหละมั้ง timing ที่ฉันถ่ายรูปนายแล้วมันติดรูปอะอะไรเงี้ย
อ๋อเขาก็อาจจะได้ยินเสียงเราเองโวยวายมั้งเขาเลยมาดูอย่างนี้เหรอ
เออเป็นไปได้โอเคเดี๋ยวฉันขออนุญาตเก็บคงเก็บของให้เรียบร้อยกันอ่าเดี๋ยวต้องเอานู่นเอานี่ใส่เออฉันนอนชั้นล่างแล้วกัน
เราจะนอนชั้นล่างชั้นบนนะ อืม
ไปครับไปถึงเวลากลับบ้านแล้วเพื่อนเช้าแล้ว
ไปไปขอบคุณหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็กลับดีกว่าไป
ไฟตะเกียงคืนก่อน โอ้ยแต่ว่าได้หลายรูปมาเลยนะเนี่ยวันเนี้ยโอ้เมื่อวานดิเมื่อวานได้หลายรูปเลยได้แบบรูปบรรยากาศเต็มไปหมดเลยเออแต่ก็ก็ดีนะไปเพื่อน
อืม ได้ฟุตเทจก็ได้เยอะแล้วปะ
ก็คลิปก็ถ่ายได้เยอะมากเลยเดี๋ยวไปบอกเขาก่อนบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านครับ
เออแป๊บนึงนะอ้าวว่าไง
ผู้ใหญ่บ้านครับ
อ้าวว่าไง
เออพอดีว่าผมจะกลับกันแล้วนะครับก็เลยจะมาบอกลาก่อน
เออ ใช่ขอบขอบขอบคุณนะครับที่ให้อยู่
โอ้ใจเย็นสิใจเย็นโอ้พวกเธอมาทั้งทีฉันอยากจะให้ดาราได้กินของอร่อยของหมู่บ้านเราก่อนนะงั้นอ่าก่อนอื่นเลยมาช่วยฉันแป๊บหนึ่งตามมา
อ่าตรงตรงไหนแล้วฮะ
อะอะไร
นี่ไงขวามือเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอปลูกผักนะ
เออปลูกผักเหรออ่ะก็ก็ได้ครับก็ได้
เออปลูกผัก ก็ได้ครับถือว่าช่วยเขาหน่อย
มันเป็นวิธีของหมู่บ้านเราอะนะทุกคนต้องปลูกผักเป็น นะเพื่อจะได้อยู่กินกันอย่างมีความสุข
ปลูกผักเป็นโอเคงั้นเดี๋ยวผมปลูกอย่างละอันแล้วกันครับเป็นแครอทสองข้าวสองแล้วก็
โอเคครับ
potato สองแล้วกันนะครับ
อ่ะฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย
ได้เลยนะเรื่องปลูกกันดูนะ
อ่าวิธีปลูกทำไงฮะเนี่ย
วิธีแรกก็คือพวกเธอต้องอ่าเอามือใช่ไหมอ่าเอามือเนี่ยยัดลงไปในดินนะแล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยยัดลงไป
เอามือยัดลงไปในดินอ่าอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เหรอฮะ
เอามือยัดลงไปในดิน
อ่าถูกต้องถูกต้องเก่งมากเอาอีก
อึ๊บ
ชึบแล้วก็
โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
แครอทชึบ ชึบ potato แบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเก่งมากเก่งมากโอเคต่อไปก็พรวนดินนะ
แต่แปลก ก็ไม่มีใครปลูกเลยนะครับ
เออทำไมไม่มีใครไปปลูกเลยครับ
อ๋อเขาจะไม่ตื่นกันนะเขาตื่นกันสายๆหน่อยนะหมู่บ้านนี้
แปลกแค่นอนไวตื่นสาย
นอนนอนก็นอน นั่นสิ
สุดท้ายวันนี้เราก็ไม่ได้กลับทำงานจนดึกค่ำๆเลยเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดงานเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาน่าจะใกล้จัด
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วทุกคนพร้อมหรือยังนะ
โอ้
เปิดดูก่อนเฮ้ยมาแล้ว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  อ่ะพร้อมพร้อมแล้วครับผม
โอ้ครับผม
งั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับทางนี้เลยนะ
ได้ครับได้ฮะโอ้ยฮะตรงไหนเราต้องกลับพรุ่งนี้เนี่ย
เออก็ไม่เป็นไรถือว่าแบบอันนี้เขาฉลองให้เราเราก็แบบโอเคก็ได้
เฮ้ย อ๋อ อุ้ยแล้วดูของกินนี่นี่แหละคือของธรรมชาติของสดๆจากที่แบบเขาทำกันเองแบบไม่ได้ซื้อจากตลาดอะเข้าใจปะ
โว้ ว จริงเดี๋ยว
เออมาเร็วครับ
ขอดูขอ
ทำไมคนมีอยู่แค่นี้เองวะ อ่าคนในหมู่บ้านมีแค่นี้เหรอครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าบางคนก็หลับแล้วเพราะมันดึกเนาะงั้นก็มาเริ่มงานเลี้ยงกันเลยนะครับเวลคัม
โอ
เวลคัมแบบว่ายินดีต้อนรับอ๋องั้นขอบคุณมากเลยครับ
้ ขอบคุณมาก
เชิญทานกันเลยครับ
เฮ้ยโอ้ยสีสดสวยงดงามเลยนะครับเนี่ยแล้วสีมันทำมาจากธรรมชาติหรือเปล่าครับเนี่ยหรือไง
อ๋อธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเพื่อนไป นาย
เออ
มองอะไรกันหนาฮะอาจจะถ่ายรูปไว้อ่ะอยากอยากอยากดูนะถ่ายรูปไปเลยอยากดูนักอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เอออ่ะกินก่อนกินก่อน
กินเอ้า ไม่มีจานนะฮะ
อ๋อผมลืมใส่เหรอเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอ้ยมีอะไรบ้างวะเนี่ยมีเนื้อมีเค้กมีโหเต็มไปหมดเลยนะไปเพื่อนมากินกันดีกว่าไปอย่าคิดมาก
เออกินข้าว
ฉันจะฉันจะกินเค้กก่อนเลยฉันชอบเค้กมาก
ฉันก็ชอบ
อิ่มแป้เลยงั้นขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากเลยนะครับที่จัดงานเลี้ยงเพื่อพวกเราอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อไม่เป็นไรครับไว้เจอกันนะครับฝันดีฮะ
โอ้เดี๋ยวของก็
โอ้แล้วดูนี่ดิ เออแต่พูดถึงที่นี่งงเหมือนกันเนาะเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าไม่มีไฟฟ้าที่นั่นแต่เขาก็เอาพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเขาทำเองหรือว่าซื้อมาจากในเมือง
นั่นดิแล้วแบบมันมันมันแปลกมากเลย
เออ ใช่ไหมแล้วสีด้วยทำมาจากธรรมชาติหรือเปล่าวะเออใช่ไหมเดี๋ยวเว้ยอย่าไปคิดเยอะเลย นอนกันดีกว่าไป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 
เออ ไอ้ข้าจะแบบซื้อมาจากตลาดก็ได้
เออ ใช่ วันนี้กินอิ่มเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็ต้องฉันว่าถ้าตื่นบ่ายๆเลยนะเช้าไม่น่าไหววันนี้มันก็กี่โมงกี่ยามแล้วเพื่อนเนาะ
โอ้ มันก็เดี๋ยวก็ตื่นมาค่อยเก็บของกลับบ้านก็ได้
เออ ใช่เดี๋ยวฉันต้องเก็บของอีกรอบนึงเนี่ยเออแต่ว่านายไม่นอนชั้นบนเลยนะชั้นบนก็มีให้นอนนะเนี่ยเพื่อน
มัน
นี่พวกคุณ
เฮ้ย
เสียงใครอะ
ใครอะ
โอ้ยเอาคุณตะกี้ที่อยู่งานเลี้ยงนี่ครับว่าไงฮะ
เอาสวัสดีครับผม
รีบออกไปตอนนี้เลย
สวัสดีครับ
อันตราย
ออกไปไหนอะ
เอาไปไหนครับเนี่ยดึกเทีย
น่าเชื่อฉันเถอะ
อันตรายที่ว่าหมายถึงอะไรอะ
ที่นี่มันไม่ปลอดภัย
ทำไมครับพวกคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันไม่มีเวลาแล้ว
เธอน่ะยุ่งอะไรกับแขกออกไป
เออกำลังไปค่ะ
เออ
งั้นโชคดีครับโชคดี
เดี๋ยวนี้ครับ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกให้เรารีบออกไปอ่ะ
ออกไปไหนเราไปตอนคืนมาอันตราย
เป็นการขู่อะไรหรือเปล่าวะเพื่อนนั่นดิตอนคืนออกไปไม่ได้มีหมีมีสัตว์สิ่งโอ้โหราสัตว์อยู่ในป่าอีกนะอย่าลืมดิ
หรือว่าผู้หญิงเขาไม่ชอบเราที่เราอยู่ที่นี่แบบเราเป็นคนนอกอะไรเงี้ย
เออเป็นไปได้แหละเออนอนเถอะอย่าไปคิดมากเลย
เออเอออะไรเรื่องนึงที่ฉันจะคุยอ่ะ
ฉันจะนอนตรงนี้ก่อนแล้วนายทำอะไร
คิดว่ากำลังสงสัยอยู่ว่าไอ้คนที่นายถ่ายติดมันไม่อยู่ในงานเลี้ยงใครวะ
อ๋อ เฮ้ยวันนี้จะได้กลับบ้านแล้วโว้ย
เอออ้าว
อ๋อจะกลับบ้านกันได้เหรอครับงั้นขอช่วยอะไรนิดหนึ่งได้ไหมครับก่อนกลับกันไป
ช่วยอะไรหรอครับ
อ่างั้นตามมาเลยครับ ก็คือผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยช่วยกันตักน้ำลงที่บ่อที่นี่หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าชาวบ้านน่ะเขาค่อนข้างไปทำงงทำงานกันหมดแล้วไม่มีใครช่วยผมเลย ผมก็แก่มากแล้วน่ะ
โอ้
ตักขันน้ำโอเคก็ก็ก็ได้ครับไม่ยากเท่าไหร่แล้วอ่าที่ตักน้ำไปทางไหนเหรอครับเนี่ย
ก็ตรงจัดงานปาร์ตี้อ่าฝั่งนั้นเลยครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อนครับ
ไปเพื่อไปไปต้องไปตักนงตักน้ำอีกเออแล้วผมจะโอ้ไม่เป็นไรใช่ไหมไปตักน้ำดีกว่า
อะไร
โอ้ทำไมเขาไม่เก็บงานจากตรงงานปาตรงปาร์ตี้เนี่ยเพื่อน
เออ เราต้องเก็บปะเนี่ย
เออ เดี๋ยวเป็นหน้าที่พวกเขาเองแหละ อ่าที่ตักน้ำฝั่งไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงทะเลสาบตรงนี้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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาไปสิ โอ้จะไกลเหมือนกันนะเนี่ยก็เข้าใจแล้วคนแก่มันน่าไม่น่าไหว
โอ้ ใช่เป็นเราเราก็ไม่ไหวเพื่อนแต่ตอนนี้เรายังไหวเพราะเรายังหนุ่ม
จิบ
ในอนาคตเราแก่ไปแล้วก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ตรงนี้แสงดีมากฉันขอถ่ายหน่อย ปึ๊บเรียบร้อย
เราเอาเรารูปนี้ลงอินสตาแกรมมันจะเป็นไงวะ
แสงดีมาก ก็ดีนะธรรมชาติด้วยเนาะโอ้ยเดินทางกันต้องแปดถึงสิบชั่วโมงเราก็คงแบบเออแบบว่าก็ก็ดีอะก็คุ้มอะคุ้มค่าเลย
ฉันว่าลงรูปนี้ไปสาวๆอาจจะถามฉันก็ได้นะ
สาวบ้านนายชอบชอบไปนี่เหรอชอบชอบคนชอบชอบคนบ้านนอกอะ
เอ้ยนรกดิ
เออตักน้ำตักน้ำตักน้ำแต่ฉันงงสงสัยเรื่องเมื่อคืนอยู่เลยที่มีคนบอกว่าให้เราลองตรงลองตัวไว้อะ
อืมนั่นดิไม่เห็นเขาเลย
นั่นดิไม่เห็นเขาเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเรามาบอกผู้ใหญ่บ้านไปเนี่ยก็น่าเสร็จแล้วเต็มน้ำไหมเนาะเต็มไหมเนาะสองขันน่าเต็มแล้ว
น่าจะเต็มแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านครับ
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 มีใครอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมอะ เหมือนน่าเหมือนแกน่าจะไม่อยู่นะฮะ
เอาแล้วเข้าไปไหนอะ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับผม
โอ้ไม่อยู่จริงด้วยแฮะเฮ้ย
นี่เราเราห้ามแตะโบโซ่ไหมถ้าเราแตะโบโซ่เราน่าจะตายนะ
เออตายได้ไงวะตายมั่วหมดแหละ
หุ้ย
อืมขออนุญาตส่องหน่อยมีอะไรบ้างนะอุ้ย
อะไรอะ
หนังสืออะไรอะ
อะไร
บนหิ้งพระด้วยเอา เอออยากอยากรู้อยากเห็นอยากรู้ว่า
เอ้ยมึงมาหนังสือการ์ตูน
ฉันอยากรู้ว่าที่เนี่ยเขาแบ่งรายจ่ายรายได้รายรายรับยังไงดีแบบว่าคือผู้ปกติใช่ไหมทุกๆอ่าที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคอยมีสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายอยู่
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
ฉันอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะ
เป็นไงบ้าง
อ๋อไม่ใช่แฮะคุณสมบัติที่ท่านชอบ
อะไรอ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยงว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ท่านจะโปรดปรานเนื้อผู้ชายซะมากกว่าชอบกินตอนที่ยังมีชีวิต โดยส่วนมากเขาจะเก็บสมองไว้กินส่วนสุดท้ายนั่นคงแปลว่าเขาชอบ ทั้ง อะไรทั้งครั้งคืออะไรวะเนี่ย ที่บูชายันสำเร็จอ๋อทุกครั้งที่บูชาสำเร็จท่านจะขอให้ขอพรได้หนึ่งข้อไม่ว่าจะเป็นคำขอแบบใด
อืม
เขาจะทำให้เป็นจริงได้เสมอคืออะไรอะ เนื้อผู้ชายกินยังตอนมีชีวิต
เออศาสนา อ่ะอ่ะ เออสามีเขาอาจจะชอบผู้ชายก็ได้ แบบ
ไม่ใช่เขาหมายถึงอะไรวะเนี่ยบูชายันหรืออะไรหรือเปล่า
อะไร ไม่ใช่หรอกมั้งมันอาจจะแบบเป็นศาสนาหรือเปล่า
เออเสร็จกันหรือยัง
เก็บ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 
ปิดตู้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 ฝั่งนั้นออกออกหลังบ้านลูก
เก็บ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 เอาเก็บเก็บสมุดก่อนไม่เก็บสมุดอะ
มามามา ไม่จะไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้ว
สมุดของฉันหายไปไหนอ่ะใครหยิบไป
อุ้ยเขาโกรธใหญ่เลยเขาโกรธใหญ่เลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เรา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 ต้องรีบเนียนรีบเนียนรีบเนียน
รีบอยู่ในบ้านเลยรีบอยู่ในบ้านเร็ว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 
บ้านเราหลังไหนวะ อันนี้นี่นี่
เออหรือว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสองคนนั้น
คือเขากำลังจะมาเขากำลังมาเขากำลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวนายแก้ตัวว่า
เออ
อ่าฉันอยู่ข้างบนนายพูดไป
โอ้เอาโห
นายบอกเขาว่าพวกเรากำลังเตรียมตัวออกจากบ้านตอนตอนนี้โอเคผมบอกเขาด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับคุณจะไปไหนกันน่ะ
เอ่อ อ๋อคือผมกำลังเตรียมตัวจะออกจากนี่นะครับหมู่บ้านแล้วครับใกล้กลับมา
ไม่ได้ พวกแกยังออกตอนนี้ไม่ได้พอดีว่าของผมหายไปผมต้องสืบก่อนว่าใครเป็นคนขโมยไปพวกคุณไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เด็ดขาด
โอ้ โอ้โอ้โอ้เชิญครับ
ยาเป็นไงบ้างอะเพื่อน
เออกำลังเก็บของเสร็จแล้วเพื่อนคือคือเอ่อหัวหน้าหมู่บ้านเขาจะมาเช็คในบ้านนะเผื่อของเขาหายน่ะ
เดี๋ยวฉันลงไปแป๊บนึง
เออ
คงไม่เป็นถ้าเราลงไปตอนนี้มันคงไม่เป็นไรเนาะอ๋อพอดีผมเก็บของอยู่ฮะ
เอออย่างไรก็ขอบคุณเรื่องน้ำด้วยนะครับพอดีว่าของผมหายนิดหน่อยนะแต่พวกคุณคงไม่ได้ขโมยไปหรอกเนาะ
ไม่ครับผมก็ไม่นะครับพอพอเก็บพอผมเอาเอาน้ำเนี่ยลงบ่อเสร็จปุ๊บผมก็เลยกลับมาที่เดิมเพื่อที่จะเก็บของแล้วก็กลับบ้าน
ไม่ครับ
เอ้ยงั้นขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเอานี่ไปดื่มก่อนนะเป็นน้ำนะครับผมขอบคุณที่มาช่วยในวันนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้
น้ำโอเคงั้นเดี๋ยวผมอนุญาตดื่มนะครับผม
อืม
เอ้ยน้ำบริสุทธิ์ดื่มแล้วสดชื่นจังเลย
สดชื่อ น่าจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ปะเนี่ย
เอ้ย
เออสามีเออ
เอ้ยเคียวยะเคียวยะ
เออ
เพื่อนตื่นเร็วเคียยะ
มันมันไม่
เคียยะตื่นเร็วเพื่อนทำไมนายตัวเย็นจังเลยอะเคียยะเฮ้ยไม่ใช่เคียยะดิตกใจหมดเลย
นาย นายอยู่ไหนเนี่ย
นี่มันคุณผู้หญิงคนที่มาเตือนเราในวันนั้นนี่เมื่อวานก่อนอะ
เออ อ๋อ
เคีย
เออว่ะ
เขาเขาเขาเอาเนี่ยนายหยอดนายรอดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฉันยังโอเคอยู่เหมือนโดนวางยาเลยมึนหัวมากเลย
เขา คนนี้เหมือน ใช่เราโดนวางยาเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาหัวแตกเสียชีวิตแล้วอะ
อะไรอ่ะ
น่าจะโดนทุบหัวแน่เลยแสดงว่า ฉันว่านั่นเขามีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าลุงเจ้าของบ้านลุงลุงผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไม่พอใจ
วางยาเราแสดงว่าเขาอาจจะให้เราเป็น เครื่องส่งเบยอะไรบางอย่างหรือเปล่าเหมือนในหนังสือหนังสือหนังสือไม่อยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านเขารู้ว่าเราเป็นคนขโมยหนังสือแล้วรู้เรื่องทุกอย่าง
เอ้า แล้วแล้วเท่ากับว่าตอนนี้เราจะกลายเป็นเหยื่อบูชายัญ
ทำไมทุกอย่างทุกครั้งที่เรารู้รู้เรื่องความจริงฟ้ามันต้องผ่าด้วยวะเฮ้ยมันน่ากลัวเลย
ให้อะไรอ่ะ เออ แล้วเดี๋ยว
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่พยายามจะเตือนเราอ่ะเขาก็เสียชีวิตไปด้วยหนังสืออะไรอ่ะ
เอาไม่ตกใจนะนะไม่ตกใจศพก่อนนะวะ
หนังสือของฉันปะเนี่ยอันเดิมปะเนี่ย ฉันก็ตกใจไปแล้วเฮ้ยอ๋อเออว่ะฉันนึกว่าพ็อปของจริงนี่ว่ะ
เอา
แสดงว่าที่นี่ไม่ได้เป็นห้องขังแน่เลยเพื่อนสมุดเขียนว่าตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมไม่ทันสังเกตว่าทำไมพวกเขาถึงทำดีกับผมขนาดนี้และแล้วผมก็ได้รู้ความจริง
สมุดเขียนว่าอะไรเพื่อน
เขาแค่ต้องการอาหารให้สัตว์ประหลาดเวนั่นคนที่มากับผมนั้นถูกมันพาตัวไปก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย เพราะมันหลอกพวกเรามาโดยตลอดอีกแค่นิดเดียวแท้ๆอีกแค่นิดเดียวแท้ๆแปลว่าอะไรอะ
อะไรอ่ะอีกแค่นิดเดียวแท้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะขังข่าวเอ้ย ผู้หญิงคนนี้คงจะกลายเป็นกระดูกเหมือนนายคนนี้สินะในอนาคตน่ะ
แล้วแล้วเราก็จะเป็นอย่างนั้นเพื่อนเราไม่มีทางออกแล้วเราตายแน่แต่พี่
นั่นดีเฮ้ย คือฮังกี้มัน
อะไร
เริ่มที่นี่ ตรงนี้มีรอยแตกอะไรบางอย่างด้วยอ่ะ นายฉันไม่ไม่
เพื่อนมันเล่าไง
มาเชื่อสองคนนี้ไป
อะไร
หรือว่าจะเป็นตรงนี้ที่เขาพยายามขุดให้มันแตกเพื่อที่ออกไปข้างนอกเพราะว่าเขาคน
มันจะใช่ได้ไงอิดนะเว้ย
เขา เขาคนเดียวนะเว้ยที่สามารถขุดตรงนี้ได้ให้เป็นรอยแตกนะเราสองคนเลยนะโอเคพอไหม
อ้าวพร้อม
หนึ่งสองสามเอ้ย นี่ไงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรอ่ะ
ฉันมีตะเกียงอยู่ไปนึง
เอ้าเห็นไหมทางมันก็ตันเพื่อนมันไม่มีทางหนีแล้วตายแน่
มานี่มานี่มานี่พอกัน ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสองสามเอ้ย
อะไร ไม่ได้ไม่ได้
ชิบหายเอ้ยเอาไงดีวะเพื่อน
ทางมันตันเพื่อนมันมันไม่ได้เลย
เป็นไงนะนายเงียบที่ฉันจะฉันจะลองลองอันนั่นดูอะ ฮัลโหลฮัลโหล จริงด้วยตรงนี้มีเสียงกล้อง
มันมันสิงข้อมันสิงข้อได้ไงวะ
ข้างหน้าเพื่อน มาพร้อมกันนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันก้มนะนะโอเคฉันก้มโอเคนะเอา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 บนก่อนหนึ่งสองสามฮึบ
เออ โอเค ได้ เออ
อ่ะล่างหนึ่งสองสาม
อ๋อ
นี่ไง
ฉันว่าแล้วนายต้องเป็นคนมีเซนส์โอ้โหฉันเชื่อใจนายเพื่อน
ไปเร็ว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  เฮ้ยทางออกเหรอเพื่อน ไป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 
อะไร
จับตาดูเอาไว้นะอย่าให้ใครผ่ามาตรงนี้เด็ดขาดเดี๋ยวอีกไม่นานพิธีกรรมก็เริ่มขึ้นแล้วนะ
นายนายนายได้ยินไหมเขาบอกว่าพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นแล้วไปเพื่อนรีบออกไปดีกว่าเต็มที่นี่ไปลูก
ที่กลับมาแล้ว รีบรีบหนีก่อนหนีหนีหนี
เอ้ย โอเค แค่นี้ก็รอดแล้วแล้วเขาบอกพิธีกรรมคือตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
อ๋อหนีออกมาได้ยังไงกันเนี่ย
แกมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยเร็วเพื่อนหนีแล้วหนีแล้ว
แซมมี่หนีไปไหน
จะปล่อยให้มันหนีจะปล่อยให้มันหนีอีกไม่นานคนคนนั้นจะมาแล้ว
โอ้มัน โอ้ย
ใครใครตัวอะไร
ใครใครใครอะไรแซมมี่
มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราเราจะไปหนีที่ไหน
เข้ามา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 เข้าไปตู้ล็อกด้วยอุ้ยหลังบ้านด้วยหลังบ้านด้วย
ล็อก หลังบ้านหลังบ้านเราจะไม่มีทางหนีนะเพื่อน
เฮ้ยสิ่งตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เสียงสองคนนั้นนี่เมื่อกี้
ไม่ใช่มันมีเสียงอะไรบางอย่างด้วย คำรามอยู่ข้างนอกน่ะได้ยินไหม
แซมมี่ เอาไงดีแซมมี่เอาไงดีแซมมี่เอาไงดีเอาไงดี
เพื่อนเอาไงจะออกไปดูไหม
มันมันเราเราเอาปุ๊บเอ้า
ชึบ เฮ้ยตอนนั้นประตูเปิดด้วยเอาไงดีจะจะกลับเลยไหมแต่กลับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ด้วยอ่ะ
แล้วเราจะอยู่ทำไมอะ
ไม่รู้ดีนั่นดิแต่ว่า เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยอยากเป็นฮีโร่ว่ะตามมาเพื่อน
อะไร ฮีโร่บ้านไหนดีเมื่อกี้มัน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 จะฆ่าเรานะ
เอาไม่ไม่มาเป็นกันละ อ่าแนะนำฉันจะถ่ายกล้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห แม่งมันจะเอาให้ได้ด้วย เอาละ
อุ้ยมีรอยเลือดด้วยอ่ะเพื่อน
เอ้า
ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
ทางตันแล้วเนี่ย
มีทางไปต่อไหม
ไม่น่ามีนะ
ไม่ใช่หรอไม่มีจริงหรอ
มันมีมันนอกจากมันมีอะไรอยู่ข้างล่างนะ
เออ เฮ้ยนี่ไง
โอ้โหเหมือนในพล็อตหนังเป๊ะเลย
มีทางมีมีทางลงไปต่อจริงด้วยอ้าวนัดลง
นายต้องลงไปก่อนดีไม่เอา
ลงไปทำอะไรก่อนวะเนี่ย
อะไร
เฮ้ยมีรู้ว่าเฮ้ยมีกระดูกเต็มไปหมดเลยเพื่อน เฮ้ย
ไป
นั่นอะไรอ่ะ
ไป
เช่นอะไรก็ไม่รู้
ท่านเทพเอ๋ยคราวนี้ลูกช้างได้นำของเซ่นไหว้มาแล้วสองชีวิตท่านได้โปรดรอไว้ก่อนนะครับ
เฮียตัวอะไรอ่ะเขากำลังคุยกับตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็นไหมน่ะ
มันตัวอะไรวะ เออ เอาไงดีเรียกลุงเขาไหม
เขาท่องอะไรอยู่ลุง
ลุง
เฮ้ยมาบ้าอะไรตอนนี้
จะ
แย่แล้วลุงโดนกิน
ลุง สามีโอ้โห
เฮ้ยตัวบ้าอะไรไม่ได้เฮีย
มัน มันคือตัวอะไรอะสามีขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนสามีระวังหล่นระวังหล่นสามีกูหล่น
ไม่รู้ดีแล้วดีแล้ว มันเลย เอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาเฮีย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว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 
เร็วฉันรอนายอยู่ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
มาแล้วขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เฮ้ย
มันกำลังตามมาสามีเราต้องรีบไปเราต้องรีบไปมันคือมันคือตัวบ้าเลยวะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันรู้อยู่ได้แค่วิ่งตอนนี้ไปเพื่อนเร็วตัวบ้าอะไรไม่รู้ไปไหนตรงนี้ดิเอ้ย
ไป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  ไปไปไป มันกำลังมันกำลังออกมา
เออ เอ้ยมันอาละวาดใหญ่เลยเอ้ย
มันคือตัวบ้าเลยวะ
ไม่รู้มันตามไปแล้วมันน่าจะเป็นราชาของที่นี่มั้งตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันก้าวขาไม่ออกเลย
แซมมี่แซมมี่เร็วเร็วนายต้องรีบวิ่งทำไม
เออ
เดี๋ยว ทำไมทำไม
ฉันพยายามอยู่ไปเพื่อนหนีกันเถอะเลี้ยวขวาขวาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วเร็ว เร็วกว่าเออแซมมี่แซมมี่
โอ้เจ็บเจ็บฉันต้องพาพา
ทำไม มันมันคือตัว
มันน่าจะเป็นเทพเจ้าอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปดิ
ทำไมหมู่บ้านนี่มันบูชายันจริงๆหรอ
ไป เออคำว่าใช่มันกำลังหิวฟอร์มเลยไม่
อ๋อ
เราจะเป็นศพต่อไปเราต้องวิ่งแล้วเพื่อน
เรา เราจะไปไหนเพื่อนเราไม่มีที่ไปแล้วนะ
เราต้องไป ไปจากที่นี่นั่นแหละไปเร็ว
ไปแล้ว